ปล่อยปละและละเลยหละหลวมในการขณะปฏิบัติหน้าที่ใช่ปะ ไม่เอาอ่ะ ฉันจะไม่เล่าเหตุการณ์ค่ะ เพราะว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรให้เราเพราะกูรำคาญแม่กับกงอยู่ย้ายย้ายย้ายตะหยีเข้าบ้านบอกว่าถ้าสองชั้นอ่ะมันไม่พอนะแม่บอกใจเย็น <laughs> แต่ปูกระเบื้องล่างช่างเขาเรียกสองหมื่นใช่ปะ แค่กระเบื้องอะนะทีนี้บ้านมันก็ทาขาวหมดข้างล่างนะมันยังโล่งอยู่ไงฉันก็คิดว่าโอ้ยอยากให้แบ่งเป็นติดแอร์ข้างล่างแต่งบประมาณไม่ถึงใช่ปะติดแอร์ข้างล่างแล้วก็ติดกระจกอืมเหมือนบ้านพี่ป่วยอะบ้านพี่สองเสร็จมันจะสวยกว่าไงเออเป็นสัดเป็นส่วน <coughs> บ้านหลังนี้มันดูทำมาค้าขายทำเลไหม ค้าได้ค้าขายได้แต่ว่าต้องเป็นแนวแบบเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยหรออืมใช่ ขายให้หมูคนอื่นใช่ป่ะใช่ จริงๆถามว่าขายได้ไหมขายได้แต่ต้อง ปรับยังเงินไม่ยังเงินไม่มากพอ อืมหนาเงินไม่หนามาก เข้าใจปะ อ๋อเจที่อยู่หลังร้านเจสุดแม่ก็บอกเขาก็ฝากขายบ้านหกล้าน อืมโครงการอะไรไม่รู้อ่ะ ใช่ ขนาดว่าเป็นแม่ค้านะยังแบบว่าผ่อนบ้านได้หลังแบบหกเจ็ดล้านเลยนะจริง แต่บ้านเราไม่ไงบ้านเราแบบว่า ขายของมันมัน มันมีดีไม่ดีใช่ปะล่ะ เออจริง ขายของมันมีขึ้นมีลงไง เข้าใจปะอืมเนี่ยทาครีมละ แกว่าเป็นไงบ้าง เนี่ยไม่สมกันแดดเว้ย เนื้อครีมก็เบาๆไม่หนามากให้สวย จะไปเที่ยวเดอะมอลล์เว้ย ไม่มีอะไรแล้วโอ้ฉันไม่ขัดเป็ดแล้วเพราะฉันขัดไปแล้วสองขวดแล้วอะ ที่บ้านใหม่ฉันก็ใช้แม่บอกว่าไม่ชอบห้องน้ำชอบโถส้วมคือทำแบบ ชุดแบบเล็กอะเราบอกแล้วเราดูแม่แล้วนะถ้าแม่เราทำนะเราจะไม่เชื่อเธอเลยทำอะไรไม่ได้มาตรฐานเหมือนน้าทำเลยถ้าน้าทำน้าจะรู้ว่าอืม เขาจะแบบ น้าไปทำไฟให้ติดไฟทำนู่นทำนี่ถ้าถ้าบวกค่าไฟนะทำไม่ไหวเลยอะเพราะว่าไฟทั้งบ้านนี่หลายหมื่นเลยอะทำแบบตู้อย่างดีเลยนะเหมือนบ้านแบบหกเจ็ดชั้นอย่างเงี้ย นะทำให้ทำอย่างดีอะ อืมทำให้แก้ง่ายอะไรง่ายอะอืมถ้าติดพัดลมแกก็ติดให้เสียเจ็ดพันอะติดพัดลมสองตัวติดไฟติดนู่นนี่ให้เขาติดให้อะ สูงมาก ไม่แบบสูงอะอืมเราไม่ชอบคานหน้าบ้านด้วยไง แต่ละบ้านนั่งเปิดกว้างนะจะขายจะขายต้องไม่มีคานไง ปรับเยอะอะ แม่เขารู้เหมือนเขารู้ว่าต้องการแบบไหนแต่แต่เขาไม่ต้องการให้ค้าขายเขาต้องการให้เป็นที่อยู่อาศัยเพราะตลาดก็ต้องอยู่ไปอีกนาน อืม ใช่ปะเราก็ไม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย แกว่าเราสวยป่ะ เฮ้ย จริงๆนะถ้าให้พนักงานของเขตนะซีหลอกเองก็ดีกว่า จริง ไม่น่าปล่อยที่ให้มาเช่าหรอก จริงเหรอ รายได้ไงมันเป็นรายได้ไงของเมืองด้วยเข้าใจปะ ไม่ปล่อยให้รอดเลยนะฉันบอก ถ้าฉันได้จริงๆฆ่าสักที่จะแหลกแน่ ควายโง่ จริงเหรอ เออฉันย้ายบ้านไปอยู่เขตนู้นแล้วเว้ยแล้วถ้าฉันไม่สบายอ่ะ ไม่เที่ยวดิ ไม่ไปอ่ะแถวนั้นไม่มีที่เที่ยวไงมันมีเดอะมอลล์มันก็ยังไม่บูมทำให้บูมหน่อยดิ ทำแบบว่าเดอะมอลล์ที่อยู่ข้างๆบ้านฉันนะแถวกำนันแม้นะมันมีห้างแต่ห้างมันไม่สวยมันไม่กว้างแล้วมีแต่เสื้อผ้าไร้สาระทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้มีแต่เสื้อผ้าเครื่องประดับการ์ตูนแบบสมัยก่อนเดอะมอลล์ที่ชั้นสี่ไม่บูมนะเพราะทำแบบนี้แหละ เออพอปรับมาเป็นโรงหนังของกินอะไรแบบนี้นะบูม อืม ไม่ดีเลยอ่ะแต่ยังไม่ดูชั้นล่างอ่ะชั้นสี่อ่ะขึ้นไปชั้นสี่ไปกินบาร์บีคิวพลาซ่า ที่เดอะมอลล์สาขากำแพงแม้แบบพอออกไปก็ติดกับบิ๊กซีแล้วก็ เดอะมอลล์บางแค เลยมานิดนึงก็จะเป็นเดอะมอลล์บางแคแล้วก็เข้ามา เปลี่ยนเลขที่บ้านเป็นห้าสิบเจ็ดมั้งจากเลขที่ยาวๆก็เปลี่ยนเป็นห้าสิบเจ็ดอืม ซอยแล้วก็มีแยกเปลี่ยนให้นะสมุดเล่มใหม่ ข้องใจตรงเรียกนี่แหละทำไมถึงเรียกด้วยเสียงอ่ะ แล้วประกาศตัวเลขอย่างนี้อะไรดังขนาดนั้น จะทุบพวกมึงทิ้ง